ซุมรถเกี่ยวเด้อ บอกแล้วเด้อ มื้อใดก็จะตั๋วแต่ข่อยหลาย มื้อใดก็ตั๋วแต่ข่อย ตั๋วแต่ข่อย เจ้าฮู้บ่ ข้าวข่อยหัวหงอกจนขุนแล้ว มอบแล้วก็แล้ว ทางนี้แฮงหงอกคักหงอกแน่เนี่ย มื้อใดข่อยนึ่งข้าวก็ถ่ามื้อละสองหวดแม่นบ่ ต้มไก่ข่อยก็ต้มถ่า ลาบงัวข่อยก็ลาบถ่า น้ำส้มน้ำหวานข่อยหาถ่าจนว่า แต่มันก็ตั๋วคักแท้ มื้อนี้แล้วก็มื้อนี้ มื้ออื่นแล้วก็มื้ออื่น อื่นคักอื่นแน่ อื่นหยังอื่นคักอื่นแน่ ข่อยถามแน่ ตั๋วได้ตั๋วดี มันเป็นข่อยตั๋วนี่ คันไปฮอดนาท่งใดแล้วแม่นบ่ ตอดไปแล้วบ่มีกลับคืนมาเด้อ อันมีแต่ว่า เออ มื้ออื่นเด้อ มื้ออื่นเด้อ นึ่งข้าวถ่าจนว่า ไปฮอดนาท่งนั้นใกล้ๆก็ว่ามา เดี๋ยวสิมาเด้อมื้ออื่น จังซี่แหละ เจ้าเห็นบ่ ข่อยน่ะถ่าแล้วถ่าอีก จะเฮ็ดจังซี่ มันเสียความรู้สึกผู้เจ้าของนา เห็นบ่ ข้าวข่อยเหลืองจุ่งหุนเบิดแล้ว อีกจักหน่อยยังแต่หัวหงอก สักคอสวงเบิดแล้ว ยามนั้นก็มาว่าเกี่ยวข้าวบ่ดี เกี่ยวข้าวบ่ดี มันคือสิดีได้จังใดในเมื่อเจ้าตั๋วหน้าตั๋วหลัง คันสิมาเกี่ยวก็มาเกี่ยวเด้อ รถเกี่ยว บอกเท่านี้ล่ะ ห้วย
อันสิเว้าอีกโดนบ่ครับ
เว้าอยู่
เขาสิมาเกี่ยวให้อีแม่อยู่ติ
เป็นหยัง
นาเจ้าของ 30 ไร่ก็ไปบอกเขาว่า 20 ยามเขามาเกี่ยวก็เว้าอันนั้นอันนี้ครับกับเขา เขาเกี่ยวดีปานใดก็ว่าเขาเกี่ยวบ่ดี อันเขาขออันบักอันสองซาวก็จ่มให้เขา เฮ้ย เขาขอเบียร์ก็จ่มให้เขา ลาบไก่ว่าซั่นเฒ่า แต่พร้อมตั้งบ้านพุ่นยำก็บ่ขาด
เอ้า
เฮ้ย
จน
นึ่งข้าวเย็นว่าซั่น อุ่นว่าซั่น เหนียวปานตังเขาเพิ่นนั่น ไผล่ะเขาสิอยากมาเกี่ยวให้ยาแม่เอ้ย เออ เว้าหยังก็ได้
เจ้าบ่แฮงหลายเฒ่าห่าเอ้ย
ฮะ
ผมฝากไปถึงเจ้าของรถเกี่ยวรถดินนะ
เอาติ
ฮะ ข่อยก็ฮู้อยู่ปีกายนั่นน่ะ <laughs> ข่อยบอกอยู่ว่านาข่อย 30 ไร่ก็ซ้ำเดียว ฮะ หักคันแทออกติ
เอ้า
หักคันแทออกไปติ 10 ไร่นั่นน่ะ
ปาด คันแทคือสิหลายคักแท้
ข่อยหักออกแล้ว คันแท 10 ไร่มันก็เหลือ 20 มันถูกต้องแล้วเด้เฒ่า โอ้ โอ้ย เจ้าสิไปหาเว้าหลาย
สำพ่อมันรถเกี่ยวคันใดมันบ่อยากมาน่ะเนาะ คันอันนั้นยายเล่ไล่จะไปเด้อสูนี่เขาสิบ่ว่าจังซี่ติ
เจ้าจะไปหาเว้าหาว่าจักเทื่อเด้อตาพึ่มเอ้ย
ฮะ
โอ้ย มันแม่นความจริง
นั่น จังซั่นแหล้ว มันก็แม่นความจริง
มันก็โพดโพดตั๋ว ข่อยก็ต้มให้กินอยู่ไก่นี่นะ นึ่งให้กินอยู่ แต่ว่าไก่มันเฒ่าแล้วจังได๋
โอ้ย ต้มก็ต้มไก่เฒ่า
ขอแล้วก็ขอคักขอแหน่ ข่อยก็จ่มนั่นตั๋ว
นั่น
คันว่าขอเบียร์ก็ขอคักขอแหน่ เอ้ย กินแล้วบัดนี้บ่เป็น นั่งตอดกินน่ะนะ เกี่ยวข้าวกันแล้วบ่แล้วจักเทื่อ เบิดท่งก็บ่แล้ว เสียข่อยจังได๋ ข่อยก็บ่อยากเลี้ยงแล้วจังซี้ ห้วย
สิว่าจังได๋ซั่นน่ะ คือเฮาสิเกี่ยวเอาเองติ
เกี่ยวเองบ้าติ ข้าวนา 30 ไร่พุ้นน่ะ สิไปเกี่ยวเองได้จังได๋ ห้วย
นั่นล่ะ บัดนี้ก็จะจ่มให้เขา คันเขาบ่มาให้ก็จ่มให้เขา คันเขา